แนะนำ 5 อันดับแท็บเล็ตสุดคุ้มที่ดีไซน์สวยและน่าใช้มากๆในปัจจุบัน แท็บเล็ตทุกตัวที่เอามาแนะนำในวันนี้ ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องความคุ้ม ในเรื่องสเปค ราคาถูกใช้ดี เหมาะกับนักเรียนที่ไม่ได้ใช้งานแท็บเล็ตหนักมาก เน้นใช้งานทั่วไป ดูหนังฟังเพลงใช้งานปากกา วาดรูประบายสี หรือคนทั่วไปที่ต้องการแท็บเล็ตสเปคคุ้มๆลำโพงดังๆ และจอใหญ่ รวมถึงรองรับปากกาในงบไม่เกิน 6,000 บาท แท็บเล็ตน่าใช้รุ่นแรกหรืออันดับที่ 5 ของวันนี้ก็จะเป็น Huawei MatePad SE 11 ก็เป็นแท็บเล็ตที่จอใหญ่ดีไซน์สวย สเปคครบและราคาถูก โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอ TFT LCD ขนาด 11 นิ้ว ความละเอียด Full HD หรือว่า 1920 คูณ 1200 พิกเซล ระบบปฏิบัติการจะเป็น Harmony OS 2.0 ในส่วนของ CPU ก็จะเป็น Kirin 710A มีแรมให้เลือก6 กิกและ8 กิก ส่วนหน่วยความจำจะมีให้เลือกแค่ 128 กิก ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ กล้องหลังความละเอียด 8 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าไม่มีสแกนนิ้ว มีทั้งตัว Wi-Fi และตัว 4G รองรับ Wi-Fi 5 GHz รองรับปากกา M Pen Light มีลำโพงมาให้ถึง 4 ตัว แบต 7,000 มิลลิแอมและชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์ โดยจะมีน้ำหนัก 475 กรัม ตัว Wi-Fi แรม 6 กิก ความจำ 128 ตอนลดราคาก็จะขายแค่ 4,330 บาท ถ้าเป็นราคาปกติก็จะแพงขึ้นประมาณ 1,000 บาท แต่ตัว Wi-Fi จะไม่ได้แถมปากกา ส่วนแรม 8 ความจำ 128 รองรับ 4G ใส่ซิมได้และแถมปากกาด้วย ก็จะมีราคา 6,790 บาท ถ้าชอบหัวเว่ยหรือต้องการแท็บเล็ตสเปคคุ้ม ดีไซน์สวยและคุณภาพดีมากๆ แต่ราคาถูกสักรุ่นมาใช้งาน เน้นที่งานประกอบดี แบตอึดจอใหญ่ลำโพงดังรองรับปากกา และให้ทุกอย่างมาคุ้มมากๆ ในราคา 5,000 ถึง 7,000 บาท ก็ไปจัดตัวนี้มาได้เลย ความลื่นไหลถือว่าเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป ในส่วนการเล่นเกมอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากสำหรับ Free Fire ROV ก็ปรับกลางๆ หรือว่าปรับต่ำพอเล่นได้ ถ้าเน้นที่ดูหนังหรือว่าฟังเพลง วาดรูประบายสีต่างๆ รวมถึงเน้นใช้งานทั่วไป ตัวนี้จะตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลย มาต่อกับอันดับที่ 4 อย่าง Lenovo Tab M11 2024 ก็เป็นแท็บเล็ตสเปคคุ้ม ฟีเจอร์ครบ และดีไซน์สวยรุ่นใหม่ ที่มากับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 11 นิ้ว ความละเอียด Full HD Refresh Rate 90 Hz Android 14 CPU จะเป็น MediaTek Helio G88 เวอร์ชั่นที่ขายต่างประเทศจะเป็น RAM 8 ความจำ 128 กิก ส่วนเวอร์ชั่นที่ขายในไทยจะเป็น RAM 4 ความจำ 128 กิก เพิ่ม micro SD card ได้ กล้องหลัง 8 ล้าน ในส่วนกล้องหน้าก็จะมีความละเอียด 8 ล้านพิกเซลเหมือนกัน ไม่มีระบบสแกนใบหน้า ไม่มีสแกนนิ้ว มีทั้งตัว Wi-Fi และตัว 4G รองรับ Wi-Fi 5 GHz มีลำโพงมาให้ถึง 4 ตัว แถมยังรองรับปากกา Lenovo Tab Pen และ Lenovo Tab Pen Plus แบตความจุ 7,040 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 15 วัตต์ และมีน้ำหนัก 465 กรัม เวอร์ชันที่ขายต่างประเทศจะเป็นตัว Wi-Fi ความจำ 128 กิก และไม่แถมปากกา ปกติจะขายที่ 5,399 บาท ถ้าต้องการปากกาเพิ่มก็จะมีราคาประมาณ 6,700 บาท ส่วนตัวที่รองรับ 4G ใส่ซิมได้แถมปากกาเป็นเครื่องศูนย์ไทย และได้แรม 4 กิก ความจำ 128 ก็จะมีราคาประมาณ 7,000 บาท ถ้าเทียบกับตัวหัวเว่ยผมชอบการดีไซน์และเสียงลำโพงของหัวเว่ยมากกว่า นอกจากนี้หัวเว่ยก็ยังมีแบตอึดกว่า ชาร์จไวกว่า และราคาถูกกว่า แต่ Lenovo Tab M11 ก็ได้เปรียบที่จอ 90 Hz และมี Google Mobile Service ถ้าต้องการแท็บเล็ตจอใหญ่ Refresh Rate ค่อนข้างสูง แถมยังมีลำโพงถึง 4 ตัว คุณภาพเสียงค่อนข้างดี รองรับปากกา รองรับ Google Mobile Service และมีความลื่นไหลเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป เล่นเกมกราฟิกกลางๆพอได้ ก็ไปจัดตัวนี้ได้เลย คุ้มค่าแน่นอน สำหรับอันดับที่ 3 ของเราก็จะเป็น Lenovo Xiaoxin Pad 2024 ก่อนอื่นก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้จะไม่เข้าไทย ไม่ได้นำเข้ามาขายในไทยอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าชอบจริงๆ ก็สั่งตามช้อปปิ้งออนไลน์ได้เหมือนกัน โดยจะมากับหน้าจอ LCD ขนาด 11 นิ้ว ความละเอียด Full HD Refresh Rate 90 Hz อัปเดต Android 14 ได้ CPU จะเป็น Snapdragon 685 มีแรมมาให้เลือก6 กิกและ8 กิก หน่วยความจำ 128 กิก เพิ่ม micro SD card ได้ กล้องหลังและกล้องหน้าจะมีความละเอียด 8 ล้านพิกเซลเท่ากัน รองรับ Wi-Fi 5 GHz แต่ไม่รองรับ 4G ไม่สามารถใส่ซิมได้ แต่ก็ยังดีที่รองรับปากกา และมีลำโพงมาให้ถึง 4 ตัว แบตความจุ 7,040 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 15 วัตต์ และมีน้ำหนัก 465 กรัม ตัวแรม 6 ความจำ 128 ตอนลดราคาจะขาย 4,800 บาท ถ้าต้องการความจำเยอะขึ้น เป็นแรม 8 ความจำ 128 กิก ก็จะมีราคา 5,600 บาท แต่ถ้าเป็นราคาปกติก็จะแพงขึ้นประมาณ 700 บาท ถ้าเทียบกับตัวอื่น อาจจะเสียเปรียบที่ไม่รองรับ 4G ไม่สามารถใส่ซิมได้ ไม่แถมปากกา และไม่มีเครื่องศูนย์ไทย แต่ก็มีบางร้านหิ้วเข้ามาขายเหมือนกัน ถ้าต้องการจอใหญ่ refresh rate ค่อนข้างสูง รองรับปากกาลำโพงดังเป็นรุ่นใหม่ และใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างลื่น เล่นเกมกราฟิกกลางๆ ใช้งานทั่วไปได้ดี วาดรูประบายสี เล่นเกมได้และดูหนังฟังเพลง ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะมีราคาถูกกว่าตัวอื่นนิดหน่อย ข้อเสียที่มองข้ามไม่ได้หลักๆ ก็คือ ไม่มีเครื่องศูนย์ไทยนั่นเอง ถ้าซื้อเครื่องหิ้วมา หรือว่าสั่งมาจากต่างประเทศ ก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าจะไม่มีประกันจากศูนย์ไทย สำหรับอันดับที่ 2 ของวันนี้ก็คือ Redmi Pad SE ก็เป็นแท็บเล็ตสเปคคุ้มราคาดีของ Redmi ที่มากับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 11 นิ้ว ความละเอียด Full HD Refresh Rate 90 Hz Android 13 CPU Snapdragon 680 เริ่มต้นที่ RAM 6 GB ความจำ 128 GB และสูงสุดที่ RAM 8 ความจำ 256 GB เพิ่ม Micro SD card ได้ กล้องหลัง 8 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าไม่มีสแกนนิ้ว รองรับ Wi-Fi 5 GHz มีลำโพงมาให้ถึง 4 ตัว แต่ไม่รองรับปากกา และใส่ซิมไม่ได้ ไม่รองรับ 4G โดยจะมีน้ำหนัก 478 กรัม แต่แบตเยอะถึง 8,000 มิลลิแอมไม่รองรับชาร์จเร็ว ในช่วงลดราคา แรม 6 กิก ความจำ 128 จะขายแค่ 4,990 บาท ส่วนแรม 8 ความจำ 256 ก็จะขาย 5,949 บาท ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติก็จะแพงขึ้นประมาณ 1,000 บาท ถ้าชอบแท็บเล็ต Redmi อยากได้จอขนาดใหญ่ ดีไซน์สวยลำโพงดัง แบตเยอะกว่าตัวอื่น และมีความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไป เล่นเกมกราฟิกกลางๆได้ ไม่ได้ใช้งานปากกา และไม่ต้องการใส่ซิม แต่เน้นไปที่การดูหนัง ฟังเพลงดู YouTube เล่นโซเชียลและใช้งานทั่วไปในด้านอื่นๆ ก็ไปจัดตัวนี้ได้เลย คุ้มค่ามากๆแน่นอน และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 หรือว่ารุ่นสุดท้ายของวันนี้จะเป็น Samsung Galaxy Tab A9 LTE ก็เป็นแท็บเล็ตขนาดเล็ก สเปคแรงและราคาถูกของ Samsung มากับหน้าจอ TFT LCD 8.7 นิ้ว ความละเอียด HD Refresh Rate 60 Hz Android 13 อัปเดตเป็น Android 14 ได้ CPU ตัวแรงอย่าง MediaTek Helio G99 เริ่มต้นที่ RAM 4 GB ความจำ 64 และสูงสุดที่ RAM 8 ความจำ 128 GB เพิ่ม Micro SD card ได้ กล้องหลัง 8 ล้าน กล้องหน้า 2 ล้าน ไม่มีระบบสแกนใบหน้าและไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5 GHz ใส่ซิมได้รองรับ 4G และมีลำโพงคู่ แบตความจุ 5,100 มิลลิแอมชาร์จเร็ว 15 วัตต์ ตัว RAM 4 ความจำ 64 ราคากลางๆจะอยู่ที่ 5,999 บาท แต่บางร้านก็ขายแค่ 4,990 บาท ถ้าอยากได้ความจำเยอะขึ้นเป็น 128 กิกและแรม 8 ก็จะมีราคาประมาณ 6,990 บาท ถ้าชอบซัมซุงอยากได้แท็บเล็ตขนาดเล็กพกพาง่าย แต่สเปคแรงใช้งานลื่น เล่นเกมกราฟิกกลางๆปรับสูงได้ และอยากได้แท็บเล็ตรุ่นใหม่ของซัมซุงที่ราคาถูก แต่สเปคแรงและคุ้มมากๆ ก็ไปจัดตัวนี้ได้เลย ในเรื่องการดูหนังในเรื่องการฟังเพลง หรือในการเรียนการสอนอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก ถ้าเน้นเรียน เน้นวาดรูป หรือเน้นดูหนังฟังเพลงเป็นหลัก ตัวที่จอใหญ่ๆ ความละเอียดสูงๆ และลำโพงดังๆ จะทำได้ดีกว่า แต่ซัมซุงตัวนี้ก็พกพาง่ายกว่า ลื่นกว่า และเล่นเกมดีกว่าใส่ซิมได้ด้วย ก็อยู่ที่การใช้งานอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนและกัน สนใจรุ่นไหน ก็ไปหาดูตามห้างหรือว่าศูนย์ใกล้บ้าน แต่บางตัวอาจจะไม่มีเครื่องศูนย์ไทย ตามห้างไม่มีขาย ถ้าอยากได้จริงๆ ก็สั่งตามช้อปปิ้งออนไลน์ได้ ถ้าขี้เกียจจะไปดูตามร้าน ก็สั่งผ่านลิงก์ใต้คลิปได้ทุกรุ่นเลย ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์จากแบรนด์ไหน แต่เพื่อความปลอดภัย ทุกร้านก็ผ่านการตรวจสอบมาอย่างดี ไว้ใจได้แน่นอน สุดท้ายนี้ก็ขอเวลาไม่กี่วินาทีเพื่อกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะขอบคุณมากๆเลย หรือใครที่อยากสนับสนุนมากกว่านั้น ด้วยการสมัครสมาชิก ก็จะขอบคุณมากๆเช่นกันสำหรับวันนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีและราตรีสวัสดิ์กันทุกคนครับ สวัสดีครับ